Muenlee Channel สวัสดีครับน้องหมื่นลี้ Channel ครับวันนี้เกมมือตบหน้ากันนะครับ
มือตบหน้าครับ
ผมมีอันนี้นะครับมืออิดนะครับแล้วก็อันนี้ครับมือวาร์ป
โอเคเดี๋ยวป้าได้มือแฟดละ
นอกจากนี้มีมือลับด้วยนะครับค่อยบอกตอนคลิปจบนะครับอ่ะผมเข้ามาแล้วทำอะไรไม่รู้นะผม
เฮ้ยบอลลี่มันอยู่หลังกำแพง
วางบล็อกก่อน
ไอ้อย่าตบกันดิไอ้
อืม
โอ้โอ้ บอลลี่มานี่เลยดิ
ผมเตะผมเหม่งไว้นะครับ
เฮ้ยโดนวาร์ป
โอ้ยโหดีนะที่ไปชนรถบัสนะ
นี่ไงล่ะเจ้าหัวล้านมาดิ
โอ้ยจะทุกคนทุกหัวล้าน
วันนี้เราต้องตบคนไปเรื่อยๆเพื่อเก็บแต้มนะแล้วก็เพื่อไปซื้อมือต่างๆนะครับ
ใช่นะครับผม เออแล้วข้อดีของเกมนี้มีอยู่ที่เราซื้อมือแล้วเงินจะไม่เสียด้วยนะครับ
ใช่เก็บสกอร์ไว้เฉยพอสกอร์ถึงก็คือเราไปเลือกมือได้เลยนะ
เออใช่นะครับไม่เสียเงินนะครับไม่เสียแต้มนะครับดีมากเลยแต่ยังไม่บอกว่าเราใช้มืออะไรนะครับอยู่ ด้วย แล้วตอนตายเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
คิด
มันก็จะมีเสียงเพลงเปลี่ยนนะโอ้ย
โอ้โดนรถชน
<laughs> สองรอบโอ้โห เออเราต้องอยู่ตรงแบบกลางๆนะจะได้ไม่ต้องตก
นะเผลอแล้ว
โอ้ย
อีชิเดรุ
ตกแน่นอนโอ้ยนี่
โอ้ย โอ้ย บุงกี
เสียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับเมื่อกี้นะ ใบสีแดงนะจะดีสุด โอ้โหโดนตบตบอีกแล้ว
กีจะดัง
<laughs> อีกก็ดังเลย
โอ้ยโอ้ยชุลมุนชุลมุน
โอ้
โอ้ยบุงกี
โห ปุกกี้นี่โอ้โหมันมีมือมุงกีนะโอ้ยกระแพงสามารถพังได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ยโดนปุก
ดูชิเดรุบุงกี โอ้ยไม่ล่วง
ดีนะโชคดีเออตบตามันตบเบ็บขวาหักไปด้วยดูดิดูดิดิ ต่อตายก็จะเป็นแบบนี้ นี่บุกี้โอ้ยหนูไม่ได้โดนลูกหลงตัวเองนอน
บุงกี
อุ้ยอะไรเนี่ย
ยังโอ้โอ้โดนตบโดนดึงโดนดึง
เมื่อกี้มีตัวดึงด้วยนะมืออุ้ยอ่ะผมให้ดูนะครับ
มาดิมาดิโอ้ย
นี่ ดูตอนนี้แล้ว
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
นี่ครับมันจะมีมือตรงนี้นะ ผมจะซูมให้ดู
นี่คือความลับของแมปนี้เหรอ
นี่นะครับ
นี่มันมือลายอะไรอ่ะใครรู้บ้างนะครับ
มือ เออผมยังเก็บไปดู
บอกหน่อยดีคืออะไรเนี่ย
เนี่ยบางคนผมเห็นนะบางคนคนนี้เขาใช้มือนี้ได้นะไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
จริงเหรอ
ใช่นะครับ
ซื้อโรบอกปะมันมีคนนอนข้างใต้ด้วยดิ
ใช่นะครับเป็นโดนฆ่านะเขาอ่านว่าอะไรบ๊าบ้าดูก่อน
คืออะไรตายตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดือนสองมีอายุแค่เจ็ดวันเองนะ
นี่นะครับมีมีดแทงเขาอยู่นะ
เออน่ะ
ตัวมือเนี่ย มือทุกตัวจะมีท่า E นะก็คือท่าไม่ตายของตัวนั้นนี่คือ
อืม
ผมอยากรู้ว่าถ้าผมตบอัดแบบหน้าแบบป้าจะเป็นยังไง
โอ้โหตดสะเทือนเลย อืมกินต้องอัดตีน อืมใช้ได้ใช้ได้ นี่นายกินปลาร้ามาหรือเปล่า โอ้โห เนี่ยกดตัวตัว อีพังแล้วมั้งเนี่ย ก่อนตัว อีพังตูดนายจะน่าจะแตกแล้ว โอ้ ไม่ยายา เดี๋ยวฉันจะตดใส่
ค่ะ
ขี้เถอะไอ้เหี้ยตดอย่างเงี้ย นี่ครับนี่คือท่าไม้ตายของผมใครที่ตามตูดผมมาจะผมตดผมไปนะ ถ้าเราเดินมาสุดทางเนี่ยจะมีอะไร
จะมีเกาะที่เราต้องไปเดินทางอีกทางหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องเดินแล้วครับนี่คือเทคนิคดับนะ
อ๋อ ชู
เฮ้ยมีมือเก็บได้หนึ่งบาท
ไหนมีตังฟรีเหรอ
มีมือโอ้โหจะได้เงิน
อ๋อได้หนึ่งสแลบโถเอ้ย
ใช่
อุ้ยได้เก้าเลยอะ
เอ้า ไอเจอตัวอะไรไม่รู้นะครับ
อ๋อหรือว่ามือมันเกิดมาเรื่อยๆเหรอคืออะไรอะโอ้
ได้ ได้ตรา
ไหนมือนี้มาแตะมือกันดิ
เฮ้ยได้ไง
เฮ้ยได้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 
จึ๊บโอ้เป็ด
โอ้โหได้แปดแน่
โอ้ยติด
เกือบล่วง muenlee muenlee นี่เรานี่เรา
โอ้ยโดนตัวปักโอ้ยตัวหลุดเลย
นี่เราโอ้ยเกือบล่วงอุ้ย นี่ตดอุ้ยตดลองหนึ่งสิล่วงเลยโอ้
เก็บนี่ได้แบบ
โหได้แปดเนี่ย
ก่อนเอาสนูได้สนูแล้วได้สนูแล้วทุกคน โอ้ โลมันตกใคร
อุ้ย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 
ตบ
อืมจะเดินช้า อืมเดินช้ามากนี่มีป้ายตรงนี้ด้วย นี่มันบีนนี่มากระป๋องอะ
อาจจะเป็น Easter egg เหรอ
Easter egg ที่เป็นเหมือนด่านแว็กกี้วิสาป่ะ เดี๋ยวป้าวางกับดักก่อน โอ้กับดักล่วง
นี่
นี่นะนี่วางเลโก้ไว้
อันนี้คือคอมโบนะครับ
อ่า มีใครมาได้แน่นอนตามทางเลยนี่
มาเรามาสู้กันเลยดีกว่า
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
Sorry. โดนรถชน
โดนรถชน อย่าฉันเนาะแน่นี่โดนเลโก้เรียบร้อยหลับ <laughs> มาดิ มาดิเออนั่นแหละสมหน้า ลวงไปเลย ไอ้ไอ้ลี่
เครียดบอกว่าโดนอีกแล้ว
อุ้ยช้าเลย อุ้ยตาย
ว่ามีคนใช้ท่าโทรด้วย
You've got mail.
อยู่กดเมล มีคนส่งเมลหาด้วยมันก็จะหาหาอย่างเงี้ยแบบไม่มีอะไรมากโอ้
โดนโทรแล้ว โอ้โหโดนตบอีกแล้วโอ้ยโอ้โห
ฉุนละมุนมากเลยตรงนี้ งั้นพวกเราไปก่อนนะครับรู้สึกว่าท้องจะเสียนะครับ
ปุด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 เราไปขี้กันนะครับ
<laughs> ไปด้วยครับบาย
บาย